กดค้างห้าวิแล้วลุยฮะ let's go อ่ะไม่ติด มา เอ้ยใช่ใช่อันนี้ใช่ มาเปิดแพ็คสายเขียวยามดึกกันอีกแล้วครับทุกคนนะฮะ แพ็คสายเขียวสัปดาห์นี้ไปดูกันวัยรุ่น นะครับคอยคอมเมนต์กันมาก่อนเลยว่าได้ตัวอะไรกันบ้างฮะโหดกันหรือเปล่าถูกใจกันหรือเปล่าครับผมคอมเมนต์กันมาก่อนเลยเพื่อนๆส่วนผมนะผมนะฮะที่แบบ เล็งเอาไว้เลยนะขอขอติดก่อนเลยนะครับอย่าเอามาเปิดโมงอ่ะตัวเก่าผมหายหมดแล้วอ่ะเหมือนจะขายหมดแล้วนะครับ พี่คอติดถ้าใครเล่นมานานๆแล้วจะรู้นะฮะว่าพี่แกเป็นตัวเปิดโมงเรียกว่าต้นๆตัวต้นๆของเกมเลยที่แบบเปิดโมงแม่นๆมากๆนะครับแต่สมัยนี้มี skill พิเศษ skill อะไรมาเพิ่มนะฮะแต่พี่แกยังแม่นอยู่นะ แม่นมากๆครับผมอีกตัวนึงฮะเด็กผีของเราก็ต้องอันโทนี่ครับผมขอแบบสุ่มได้แล้วเอามาหมุนโชว์หน่อยละกัน <laughs> แล้วก็นี่ฮะอีกตัวหนึ่งที่น่าโดนนี่ฮะตัวนี้ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวเลยนะฮะชื่ออะไรว่าดูเลนเหรอใช่ปะดูลานดูเลนใช่ไหม ตัวนี้เป็นกองหน้าที่มีความคล่องตัวแล้วก็เรื่องความคมก็มีครับอีกอย่างหนึ่งคือ speed ดีแล้วก็มีความแข็งแกร่งนะฮะตัวนี้น่าโดนนะครับ ส่วนตัวอื่นนะฮะถ้าใครเป็นสายฟรีที่แบบยังไม่มีตัวพวกดีแกนไลท์ซาร่าอะไรเนี้ยผมว่าก็น่าโดนนะ นะครับผมแต่สำหรับผมผมมีเต็มทีมแล้วผมเลยแบบไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ จะไปโดก็ได้นะฮะจะไปโดเหมือนจะมีค่าไส้ในเพิ่มมาหนึ่งแต้มถ้าเล่นตำแหน่ง เอส เอส นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ฮะแบ็กซ้ายของมาดริดนะฮะก็พลังค่อนข้างดีเหมือนกันนะฮะเกมรุกได้เกมรับดีครับ speed แจ๋วๆเลยนะ เป็นสไตล์แบ็กเกมรุกนะครับ อีกตัวนี้ก็เป็นสไตล์ creative playmaker นะฮะค่าพลังก็แจ๋วเหมือนกันนะ ครองบอลดีครับจ่ายบอลแม่นยำฮะยิงไกลนอกกรอบเฟียวด้วยนะครับความเร็วก็มีนะตัวเนี้ย โหดเหมือนกันฮะ ตัวอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจแล้วนะครับเอาพูดอีกตัวหนึ่งแล้วกันตัวนี้ถ้าใครได้กองหลังตัวนี้ไปนะครับก็ลองหยิบใช้ดูเป็นสไตล์ extra front man นะครับ คือแบบ แดนกลางอะพี่แกจะขึ้นเกมดีเป็นเป็นพิเศษนะแต่พี่แกตัวใหญ่มากลูกกลางอากาศน่าจะเก็บได้หมดนะครับผมเกมรับก็ดีนะไปฮะไปสุ่มตัวแรกกันพูดพร่ำทำเพลงพูดเยอะไปละ <laughs> ไปครับผม let's go ตัวแรกครับมา มาเพื่อน ขอก่อนเลยตัวนั่นไอ้โลนอ่ะ ไอ้เจ้าไปโดปะวะไอเวน มา ตัวนี้ไม่เคยมีเหมือนกันครับมาตัวแรกเลย เดี๋ยวทานเด็ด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 เอาไปเสียงนะเสียงดังไป โอเคฮะ แบ็กซ้ายตัวใหม่ล่าสุด อีกทีครับผมเราเราจะไปกดที่นี่ขอเอาตัวนี้มาเล่นหน่อยอยากเอาไปเล่นในไลฟ์แหละไลฟ์สดใน TikTok นะครับมาดูได้นะเพื่อนๆตัวนี้มาถ้าผมได้วันนี้ผมเล่นเล่นมันนี้เลย นี่ครับ ไปเพื่อน สูตรเดิม cancel สามทีฮะปั๊บ กดค้างสามวิแล้วไปหนึ่ง สองและสาม let's go อัญเชิญน้องหน่อย มา นั่นไง ของดีนั่นไง